กว่า เมื่อคืนก็ปังอยู่ ผมส่งให้ครับ 200 <laughs> ไม่มีเวลาเลย <laughs> ผมส่งให้ครับ 200 <laughs> ยังไม่ถึง100 <laughs> น้องติ๊กมีน้ำใจจะส่งให้น้องรวยตังบอกว่า ผมส่งให้ครับ 200ดูสินะเรามีเพื่อนดีแล้วนะ เรามีเพื่อนดี ฮิฮิหยอกหยอก มันก็ขึ้นช้าอยู่นะ ของพี่นงขึ้นเร็วขึ้นเร็วนะ พี่นงก็ไม่มีเวลาไลฟ์นะ น้องรวยตังพี่นงก็ไลฟ์นี่แน่2 ทุ่มยาวไปเลยนี่แน่ ไลฟ์ไปเลยไม่ต้องนั่น เดี๋ยวพี่นงนั่นก็แวะไปหาแวะไปหากันได้เนาะ มันขึ้นช้า ขึ้นช้าเพราะว่าน้องรวยตังไลฟ์น้อยไงแล้วก็ ไลฟ์ให้เป็นเวลา สำคัญคือไลฟ์ให้เป็นเวลาเพื่อนจะได้มาถูกเนาะ ไม่ค่อยมีคนดูมั้ง <laughs> ไม่ค่อยมีคนดูมั้งเพราะว่า มันก็เป็นธรรมดาน้องรวยตังเพื่อนเราน้อยไง นั่นแหละ เพื่อนเราน้อย แต่พี่นงเข้าไปดูก็มีอยู่นะ มีอยู่ มีอยู่ถ้าเป็น ไปได้ก็1 ทุ่มอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ เราต้องเป็นเวลาอย่างพี่นง2 ทุ่มปุ๊บพี่นงต้องรีบเลยมาขึ้น ตอน1 ทุ่มพี่นงแว้นไปอยู่บ้านพี่ชนบทไปอยู่บ้านพี่น้ำ ไปอยู่บ้านพี่แสงดาวไป นั่นแหละไป เพราะว่ามันมีสองอันไง พี่นงคานชาแนลก็ไปอีกบ้านหนึ่งพี่นงก็ไปอีกบ้านหนึ่ง บางทีก็ ไปจ๊ะเอ๋กันก็กดไลค์อยู่บ้านหนึ่ง พี่นงก็ไม่มีใครมาหาหรอกเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาหาเหมือนกัน แต่พอเราตื่นมาดึกๆมันก็มี จะดูให้ตาสว่างเลยครับ <laughs> นั่นแหละ พยายามนะ พยายาม พี่นงถามว่าเธอเปิดบ้านวันไหนยังไม่ได้บอกเลย เดี๋ยวพี่นงไปดู เปิดบ้านวันไหนยังไม่ได้บอกเลย30 พฤษภา อ๋อเพิ่งเปิดจ้ะ เพิ่มเพื่อนไปเลยนะ ไปเที่ยวเลย แว้นไปเที่ยวหาเพื่อนเลยนะ แว้นไปเลย แว้นไปสวัสดีเขาให้เขารู้จักเนาะ แต่ถ้าจะให้ดีก็เติม channel เขาท้ายหน่อยเนาะ พาจะเอาอะไรพ่วงท้ายก็เอาเนาะ พากิน พาหัวเราะ พาทำอะไรก็ว่าไป <laughs> น้องติ๊กพาทำน้องติ๊กพากิน อะไรประมาณนี้นะ พี่นงก็ไลฟ์นั่งคุย2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนาะ บางทีก็สองสองพี่นงก็จะนอน4 ทุ่มนะ เวลาเพื่อนไลฟ์สดแล้วเราเขียนลงไปข้างล่างนี่ก็ เพื่อนก็ไลฟ์เต็มเลยนั่นแหละ เพื่อนก็ไลฟ์เต็ม เยอะแยะเลย เดี๋ยวคืนนี้ลองขึ้นไลฟ์ไว้ เคเคพี่ขอตัว ไอ ไลฟ์ไว้เลย เดี๋ยวพี่นงไปหานะ แล้วก็ ตั้งให้เป็นเอารูปภาพใส่นะ เอาภาพนิ่งใส่ อย่าเอาไปตั้งกับอะไร เอาภาพนิ่งใส่ไปเลยนะ บายครับ บายครับ จ้าจ้าจ้าไปตั้งไว้เลย หนูจะได้นอนเนาะคุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะรวยตัง คุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยนอนนะ คุยให้เราเขาเห็นหน้าเราสักแป๊บหนึ่งให้ AI เขาเห็นหน้าเราสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวค่อยนอนนะ คุยสัก10 นาที20 นาทีก่อนนะ เดี๋ยวค่อยนอน คุยกับ